คุณเห็นน้ำข้างในที่สั่นสะเทือนไหมคะ นั่นหมายความว่าอะไร น้ำในร่างกายมนุษย์เรามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นการที่เราส่งสัญญาณเสียงเข้าไป
ค่ะ
มันไปกระตุ้นน้ำในร่างกายของเรา สังเกตไหมคะ มันจะเป็นคลื่น พอเข้าไปหนักๆ มันจะเป็นเม็ดๆ แล้วถ้าเราส่งสัญญาณเข้าไปต่อเนื่อง มันจะก่อตัวกันเป็นเม็ดและดีดกันออกมา นั่นหมายถึงว่าเขาขับเซลล์ต่างๆที่ไม่ดีออกมา เห็นไหมคะ
โอเค
มันมีปฏิกิริยา เพราะฉะนั้นเสียงเนี่ยเหมือนกับเวลาที่เราเนี่ยอกหัก เราฟังเพลงเศร้าเป็นไงคะ ร้องไห้ แต่ถ้าเราฟังเพลงสนุกสนานเป็นไงคะ เต้นคึกคืนเพราะนั้นเสียงมีอิทธิพลในร่างกายไหม
ใช่
แต่เสียงพลังงานของขันทิเบตเนี่ยค่ะ มันเป็นเสียงเมกะเฮิรตซ์ที่เข้าไปมีระบบกับสมอง ไปมีปฏิกิริยากับคลื่นสมอง ขันทิเบตทำออกแบบมาเพื่ออะไรคะ ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา สอง การนำเข้าสู่สมาธิ เราจะนิ่ง เราจะสงบขึ้นด้วย คืออันเนี้ยจะดีมากๆเลย เห็นปะ?